ตัวหน้านี่ ไม่น่าจะมีปัญหาถูกป่ะตัวหลังนี่แหละที่ยาก มองออกใช่ไหมตัวหน้ามันออกแล้ว ออกนะ ออกว่าออกว่าพยักหน้ากันหน่อยเลย เอา ทำงี้ก็ได้ ออกยังตัวหน้า ตัวหลังทำไง เหนื่อยตายเหมือนกันเนาะ มันอยู่ในฟอร์มเมื่อกี้ ที่บอกอะ เมื่อไหร่เป็นฟอร์ม a กำลังเอ้ย อย่างนี้ก็ได้ a กำลังสองบวก b กำลัง มีอยู่สองแบบบวกกับลบ ให้เราใช้วิธีแทนค่าตรีโกณเสมอ ถ้าแทนเป็นบวกเราแทนด้วย sec กับ tan ถ้าเกิดรูปมันเป็นบวกให้ใช้ sec tan ถ้ารูปเป็นลบให้ใช้ sin cos เดี๋ยวทำก้อนหลังให้ดูแต่เปลี่ยนค่าคงที่ได้ไหมอ่ะ สมมุติว่าทำก้อนหลังให้ดูเลยก็ได้ x บวก6ลบ23เอาตัวนี้มาก่อนแล้วกัน เรา ทำให้ จะทำยังไงให้มันอยู่ในรูป ดูนะ เวลามันเป็นเครื่องหมาย x อยู่ข้างหน้าแล้วติดลบข้างหลัง ลืมไปมีอีกเคสหนึ่งนี่เนาะ เอาอย่างนี้แล้วกัน x อยู่ข้างหน้าแล้วติดลบข้างหลัง ให้แทนเป็น sec ให้ตัวหน้าเท่ากับ sec ให้ตัวหลังเป็น1เราเอารูท23ออกมาก่อนก็ได้ โอ้มันจะเยอะมากเลยอ่ะ เฮ้ยมันต้องเอา23เฮ้ยถูกแล้วนะถูกแล้ว1ส่วน 1ส่วน23รูท23 x บวก6ส่วนรูท23กำลัง2ลบ1ทำได้นะ แล้วเราบอกว่า sec theta เท่ากับ x บวก6ส่วนรูท23ซะ เราก็จะแก้ออก มันดูใหญ่มากเลยอะ ใครไม่ทันบ้างเนี่ย ไม่ทันยกมือเลยตั้งแต่ไหนครับ ตรงนี้ป่ะ ว่าทำไมเราบวก6แล้วไปลบ6ตรงนี้เข้าใจไหม อันนี้ยังเข้าใจอยู่ ก้อนหน้าเราบอกว่า integrate ออกแล้วเข้าใจไหม นี่ไงนี่ตัว u ใช่ป่ะนี่ก็ u นี่ค่าคงที่เราจะลบไปตรงนี้เลยก็ได้มันก็ได้ค่าเท่าเดิม ก็กลายเป็น d ก้อนหนึ่งส่วนด้วยไอ้ก้อนนั้นยกกำลัง5ส่วน2 integrate ได้แน่นอนนะ งงไหมงงไหม ไม่งงนะ ส่วนก้อนหลังเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะทำอยู่ มันอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ได้นะแต่มองอย่างนี้แล้วมันออกแน่นอนใครยังไม่ทันนะยกมืออีกรอบ ตั้งแต่ตรงไหนครับนี่อุ๊ยหล่น ตรงนี้ บวก6ลบ6นี่ทันไหม ดูนะเริ่มเป็นอย่างนี้ถูกป่ะ ตัวล่างเราทำเป็นตัวนี้ได้อันนี้ทันไหม ทันอยู่ เราเห็นว่าเนี่ยมันบวก6ไงแต่ข้างบนมันยังไม่มีอะไร เราก็เลยทำให้หน้าเหมือนกันโดยบวก6แล้วก็ลบคืน อันนี้ทันไหม พอหน้าตาข้างหน้ามันเหมือนกันปุ๊บเราก็นี่โยนอันนี้ทั้งอัน integrate เข้าไป เนี่ยมัน dx บวก6อย่างเงี้ย ค่าเท่าเดิมถูกไหม ตัวหน้า integrate ได้แล้วอันนี้ทันไหม ตัวเนี้ย integrate ได้ละแต่ข้างหลังเนี่ยยัง ได้นะได้นะ ตัวหลังนี่กำลังทำอยู่ อันนี้เราจะได้ว่า diff sec ได้ sec tan เท่าไหร่อะ tan diff เข้าไป dx ส่วน root 23หรือเขียนง่ายๆ dx เท่ากับ root 23 sec theta tan theta d theta โจทย์เมื่อกี้คือ integrate dx อะไรสงสัยอะไรถามเลย ส่วน x บวก6กำลัง2ลบ23ยกกำลัง5ส่วน2ซึ่ง ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยเราแปลงแล้ว ไอ้ตัวนี้ได้เท่านี้ ซึ่งคือ root 23ของ root sec กำลัง2ลบ1ใช่ป่ะ sec กำลัง2ลบ1ถูกป่ะ ทันป่ะทันป่ะ ถาม ใช่ใช่ เอาแค่ก้อนนี้ก่อนดิเดี๋ยวค่อยยกกำลังห้า ไอ้ก้อนนี้ได้ sec กำลังสองลบหนึ่งว่ะ ทันไหมทันไหมอันนี้ทันปะ sec กำลังสองลบหนึ่งได้ แทนกำลังสองแทนกำลังสองถอด root ออกมา ก็เหลือแทนเฉยๆดิแทน เมื่อกี้ไอ้ก้อนหนึ่งได้ root 23 tan theta ดังนั้นไอ้นี่ก็กลายเป็น มันอยู่ข้างล่าง root 23ยกกำลังห้า เป็น23ยกกำลังสอง root 23แล้วก็ tan กำลังห้า ถูกไหม dx เป็น root 23 sec tan d theta ทันไหมเนี่ย ไม่ทันยกมือเลย ยังทันอยู่นะยังไม่ได้ทำอะไรมาถามไม่ทันแล้วคนนั้นไม่ใช่ไม่ทันถาม มาถามเลย นะ บรรทัดสุดท้ายมาจากไหน ไอ้ก้อนเนี้ยถ้าไม่มีกำลัง5ส่วน2คือกำลัง1ส่วน2ถูกป่ะ ก็คือรูทนี้ถูกป่ะ ไอ้ก้อนเนี้ยมันเท่ากับเนี้ย เอายกกำลัง5ก็ได้ข้างล่าง dx เท่ากับไอ้เนี้ย ก็แทนเข้าไป เข้าใจนะ ทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ ออกยัง เหนื่อยเนาะ ให้ทำต่อมันเยอะนะ มันเป็นอะไรอ่ะ รูท23ตัดไป sec คือ1ส่วน cos tan tan sin sin sec cos อะไรวะ คิดในใจอย่างรวดเร็ว cot กำลัง4 sec cot cos ส่วน sin sec 1ส่วน cos cot กำลัง4เหลือ cot กำลัง3ส่วน cos cot กำลัง3มีใครงงอะไรปะ ทดก็ได้คิดไม่ออก cos ส่วนไซน์ยกกำลัง4หาร cos ได้อะไรอะ cos ส่วนไซน์กำลัง3ส่วนไซน์ cosec cot กำลัง3ได้ตัวนี้ มาไงตัดไปเรื่อยๆอ่ะตรีโกณ ถูกว่า ดูหน่อยดูหน่อย